สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกดนะคะมาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายญี่ปุ่นค่ะ ที่พี่กิฟต์ส่งมาให้จากญี่ปุ่นนะคะ นี่แพ็กเกจนะคะน่ารักมาก มีรูปเป็ดด้านหลังด้วยนะคะน้องเกดไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าใช่เป็ดหรือเปล่า นี่ค่ะ น่ารักมากเลยเรามาแกะกินกันเลยนะคะ พี่กิฟต์ส่งของมาให้เยอะมากเลยน้องเกดไล่รีวิวทีละอัน ในนี่ก็จะมี3ถุง เอ้ย5ถุงด้วยกันนะคะน้องเกดจะกินก่อนถุงนึงเป็นแพ็กเกจของมันค่ะ เป็นไฟดูท่าทางจะกรอบแน่เลย นี่ค่ะน้องเกดอ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะ แพ็กเกจด้านหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะคะเรามาแกะกันเลยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ นี่ค่ะน้องเกดจะลองชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มันเป็นมันจริงๆเลยนะคะ เป็นมันญี่ปุ่นแล้วก็เค็มๆของเกลือนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ งั้นวันนี้น้องเกดก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ กับเฟรนช์ฟรายญี่ปุ่น บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ